สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะทำแรนดอมในหัวข้อ เขาจะกลับมาอีกไหม สำหรับใครที่ตัดจบเลิกลากับคนรักคนในอดีตไปแล้ว แต่ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนมา บางคนยังรออยู่ แล้วอยากได้คำตอบว่าสุดท้ายแล้วความรักของคุณกับเขา เขาจะวนกลับมาอีกไหม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกไหม เรามาดูกันนะคะ เขาจะกลับมาอีกไหม ขอคำตอบให้กับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกไหม ไนท์ถือไม้เท้า 4 เหรียญ 2 เหรียญ ราชาถือเหรียญ 1 ไม้เท้า ไนท์ถือดาบ ไพ่ใต้สำรับ 5 เหรียญ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ พี่หมอบอกได้เลยว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขายังจะมีโอกาสได้วนเวียนกลับมาหากันอีกครั้ง เพราะเขายังไม่เคยปล่อยคุณไปเลย ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองที่เป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป หรือเป็นตัวคุณก็ตามที่เดินออกมา แต่เขาไม่เคยปล่อยคุณออกจากใจ ไม่เคยปล่อยคุณออกจากความรู้สึก คุณกับเขายังมีโอกาสจะได้วนเวียนมาอีกครั้งนะคะ 2 เหรียญ สัญลักษณ์ Infinity ยังไงคุณกับเขาก็จะต้องได้วนเวียนกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง และจะเป็นตัวเขาเองนะคะ ที่เป็นคนติดต่อคุณมา เขาจะเป็นคนที่กลับมาขอโอกาสจากคุณ จะกลับมาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ จะกลับมาขอความรักจากคุณอีกครั้ง และการกลับมาในครั้งนี้ นอกจากเขาจะเป็นคนติดต่อกลับมาเองแล้ว เขายังจะเป็นคนพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักนี้มันไปต่อได้ ถ้าในอดีตมันเคยมีปัญหาจากบุคคลที่3หรือคนรอบข้าง ไม่ว่าจะรอบข้างตัวคุณรอบข้างตัวเขา เขาจะมาจัดการปัญหาทุกอย่างให้มันหมดไป เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงกับคุณ เพราะการกลับมาในครั้งนี้เขากลายเป็นราชาถือเหรียญแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง ชัดเจนต่อความต้องการของตัวเอง เขารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร เขารู้แล้วว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน และสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักความสัมพันธ์ที่มาจากตัวคุณ เพราะฉะนั้นจากคำตอบของเรา คำถามของเรานะคะ คำตอบคือสุดท้ายเขาจะวนกลับมา และช่วงเวลาที่พี่หมอเห็นนะคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาภายใน1เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนเมษายนที่เขาจะติดต่อคุณมา แต่มีโอกาสสูงมากที่เขาจะติดต่อคุณมาภายใน1เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ถ้าเขาบอกอะไรคุณได้ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง จินตนาการตอนนี้เขากำลังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่จะได้ใช้กับคุณในอนาคต คิดถึงอนาคตที่เคยวาดฝันกันไว้ ถ้าคุณกับเขาเคยวางแผนอะไรกันเอาไว้ เขายังอยากทำสิ่งนั้นให้คุณ ยังอยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ โลกส่วนตัวตอนนี้เขาตัดขาดออกจากสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งเร้าความต้องการของเขา ไม่ว่าจะเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือปัญหาต่างๆที่ทำให้คุณกับเขาต้องจบลง ตอนนี้เขาปลีกตัวออกมาอยู่กับตัวเอง ออกมาพัฒนาตัวเองและชัดเจนกับความรู้สึกแล้ว เขาจะกลับมาเป็นคนที่ดีเพื่อคุณ เขาจะหันหลังให้กับสิ่งต่างๆที่มันทำให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกัน เพราะเขาเลือกแล้วว่าเขาต้องการคุณ ประทานพร สุดท้ายแล้วการกลับมาในครั้งนี้ของเขาจะสร้างแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรอรับความสุขจากสิ่งที่คุณเฝ้ารอได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดวันที่ 33 23 คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 คนที่เกิดวันที่ 13 23 31 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ พี่หมอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ